สวัสดีครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆแลการวางระบบ ก่อนอื่นก็บอกก่อนว่ากระถางคุณสมบัติพิเศษมากกว่า 20 ข้อดีนะครับ ระบบ อำนวยความสะดวก ครบวงจรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆแลการวางระบบทั้งหมดนะครับ คือการวางระบบนี่ไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะครับวางง่ายมาก ก็คือ ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้นะครับวิดีโอการผลิตอยู่ที่ playlist นะครับ การนี้ก็ให้เพื่อนๆเอ็นระบบ ก็ PVC ทุกตัวนะครับ มันจะ มีหน้าเตะของการทำงานของมันนะครับ ก็มีเหตุผลทั้งเม็ดที่ได้ติดตั้งไว้นะครับ คือการใช้งาน เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมได้นะครับนะ วิดีโอการผลิตอยู่ที่ playlist ผมสอนออนไลน์การผลิตกระถางแบบนี้ ให้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนได้อย่างน้อยๆก็ผลิตใจเอง จะได้มีผักกินแบบปลอดภัยนะครับ ก็การสอนออนไลน์ของผมก็คือ เพื่อนโอนเข้าบัญชีผม100 บาทนะครับ ก็เพื่อนผลิตกาค่ายได้ ตัวกันนะครับ ผลิตใจเองกาค่ายได้ ก็เด็กบัญชีผมใส่ใต้คลิปนี้นะครับนะ ก็ผมก็ ตั้งใจ แนะนำการผลิตนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ใจตัวตึงกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ สรุปแล้วก็คืออำนวยความสะดวกครบวงจรนะครับ ให้เพื่อนๆปลูกผักได้สะดวกนะครับ ก็เพื่อนคอมเมนต์มาได้นะครับ สงสัย จุดไหนแบบไหนเป็นเปลือก็ให้คอมเมนต์มาได้นะครับ คือทักมาคุยกันได้นะครับ ก็ผมก็พร้อมตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆแลระบบ ก็วิดีโอการผลิตอยู่ที่ playlist ก็ ให้เปิดแลเพิ่มเติมได้ นี่ก็ถ้าว่าอธิบายก็คือระบบทั้งหมดนี่ก็คือมันมีเหตุผลของระบบทั้งหมดนะครับ ก็ผมได้อธิบายไปมั่งแล้วบางคลิปนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามาในเพิ่มเติมนะครับนะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ